อยู่ไม่ไกลนะ ไอ้หมอกมันไม่ธรรมดา ไอ้หมอก มึงไม่ต้องหลบ มึงแน่จริงมึงออกมาเจอกู ไอ้หมอก มึงจับคนลับแลทำไม เขาทำอะไรให้มึงไอ้หมอก พี่น้อง เห็นไหมไอ้หมอกอยู่นั่น ไอ้หมอก มึงปล่อยคนลับแล พี่น้องเห็นไหม ไอ้หมอก กูขอร้อง
มึงจับไม่ได้หรอก เอาตะกรุดมาให้กู
ปล่อยคนลับแลกูขอร้องไอ้หมอก
ไม่งั้นมันตาย นะ เอาตะกรุดมาให้กู
พี่น้อง มันขอตะกรุด
ให้เวลามึงถึงพรุ่งนี้
ไอ้หมอก
ตะกรุดถึงมือกู
กูอาจารย์มึงนะ
กูจะพามัน
มึงพูดแบบนี้ได้ไงไอ้หมอก เออสวัสดี สวัสดีทุกคน ผมไม่รู้ว่า ไอ้เครื่องนี้มันใช้ยังไงทุกคนนะ ลูกศิษย์ของผมไอ้แฟด มันก็สอนให้ผมใช้ ให้ผมถ่ายอะไรก็ ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไง วันนี้ ผมจะไปล่าไอ้หมอก ไอ้ศิษย์ทรยศนะ ตอนนี้ ผมกำลัง อยู่ที่ถิ่นของมัน วันนี้ ต้องเอาหัวมันคืน หัวมันมาให้ได้ ก็ไม่รู้ตอนนี้ มันกบดานอยู่ที่นี่ตรงไหนของป่า หาตัวมันยากมาก ไอ้หมอก มันไม่ธรรมดา มันมีวิชาอาคม มากมาย จะพาพี่น้อง เดินทาง ไปด้วยกัน ไปตามล่าไอ้หมอก ผม ผมไม่แน่ใจ ตอนนี้มันกี่เพลาแล้ว เออ ไอ้เครื่องนี้มันใช้ยังไง ผมก็ไม่รู้ ไอ้แฟด ลูกศิษย์ผม บอยผม ถือแบบนี้ แล้วก็คอยดู ถ้าผมทำอะไรไม่ดี หรือทำไม่ถูก ก็ขออภัย พี่น้องทุกคน ไอ้มอก ผมรู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้ ไอ้มอก มึงออกมา มึงไม่ต้องหลบกู กูจะมาเอาหัวมึงไอ้มอก ผมได้กลิ่นของมัน ผมรู้สึกว่ามันอยู่แถวนี้ ไอ้มอก มึงออกมา ออกมาเจอกู ออกมาไอ้มอก ไอ้เศษทรพี มึงต้องชดใช้ ไอ้หมอกออกมา กูรู้มึงอยู่แถวนี้ มึงออกมา มาเจอกับกู ไอ้หมอก ตอนนี้ ไอ้หมอกยังไม่เจอนะ ไม่รู้ มันไปกบดานตรงไหน แต่เมื่อกี้ รู้สึกว่า ผม ได้กลิ่นมัน อยู่ไม่ไกลนะ ไอ้หมอกมันไม่ธรรมดา ไอ้หมอก มึงไม่ต้องหลบ มึงแน่จริงมึงออกมาเจอกู ไอ้หมอก วันนี้กูจะมาเอาหัวมึง มึงทำกับกูไอ้หมอก มึงอยากเป็นศัตรูกับกูใช่ไหม ได้ยินไหม เสียงมัน ไอ้หมอกมึงออกมา ไอ้หมอก ออกมา ไอ้หมอก มึงทำอะไร มึงออกมา ไอ้หมอก มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้แน่ๆ
กดมาให้กู ปล่อยตัว
กูไม่ให้
เฮียนี่ไป
ตะกรุดไม่ใช่ของมึง ไอ้หมอก ไอ้หมอก มึงอยู่ไหนไอ้หมอก ไอ้หมอก มึง มึงทำอะไร
ตะกรุด
ไอ้หมอก
จะปล่อย
มึงจับคนลับแลทำไม เขาทำอะไรให้มึงไอ้หมอก พี่น้อง เห็นไหมไอ้หมอกอยู่นั่น ไอ้หมอก มึงปล่อยคนลับแล พี่น้องเห็นไหม ไอ้หมอก ไอ้ชั่ว มันจับคนลับแลไว้
เอาตะกรุดมาให้กู
มันอยู่ที่นี่นี่เอง ไอ้หมอก มึงปล่อยเดี๋ยวกูจะให้ตะกรุดมึง
มึงมาให้กูดูก่อน
กูมีแน่แน่แต่มึงปล่อยคนลับแลก่อน
กูจะไม่ปล่อย ถ้ามึงจะเอาตะกรุดมาให้กู
ไอ้หมอก พี่น้อง ขออภัยที่ ผมไม่รู้ ว่าต้องทำยังไงต่อกับไอ้ตัวนี้
เอาตะกรุดมาให้กู
ไอ้หมอก มึงปล่อย
มึงหยุด หยุด หยุดตรงนั้น มึงเอาตะกรุดมาให้กู กูจะปล่อยมันไป
ไอ้หมอก มันไม่ดี มันบาปมึงรู้ไหม
มึงเองไม่ใช่คนดีหรอกอาจารย์
มึงปล่อย
มึงก็เคยชั่วมาก่อน
ปล่อยคนลับแลเถอะ
กลับตัวกลับใจ มึงจับไม่ได้หรอก
กูขอร้อง
เอาตะกรุดมาให้กู
ปล่อยคนลับแลกูขอร้องไอ้หมอก
ไม่งั้นมันตาย นะ เอาตะกรุดมาให้กู
พี่น้อง มันขอตะกรุด
ให้เวลามึงถึงพรุ่งนี้
ไอ้หมอก
ตะกรุดถึงมือกู
กูอาจารย์มึงนะ
กูจะพามัน
มึงพูดแบบนี้ได้ไงไอ้หมอก
อื้อ
อ่ะ
ลองขอดิตะกรุด ฮะ ลองขอตะกรุด
ไอ้หมอก
ฮะ
อย่าทำแบบนี้
ลอง
ไอ้หมอก เออ กูให้มึงแล้ว ให้มึงก็ได้ มึงมาเอาที่กู
พรุ่งนี้ ตะกรุดไม่มากูจะหักคอมันทิ้ง
มึงมาเอาที่กูมานี่ ไอ้หมอก
เอาตะกรุดมาให้กูภายในพรุ่งนี้ ไม่อย่างนั้น กูจะหักคอมัน
ไอ้หมอก มึงอย่าทำแบบนี้
อย่าหาว่ากูไม่เตือน
มันไม่ดี
ไป ออกไป
ช่วยข้าด้วย
พี่น้อง
งานของมึง
ไอ้หมอก็ไม่ยอมปล่อย
กูมาให้กูถ้ามึงไม่อยากตาย
ผมรู้
พูดสิ
ถึงผม เอาตะกรุดมาให้มัน มันก็ไม่ปล่อยอยู่ดี ไอ้หมอก มึงปล่อยคนลับแลแล้วจับตัวกูไป
จะไม่จับไปทั้งนั้น เอาตะกรุดมาให้กู ไป กูต้องได้ตะกรุดภายในพรุ่งนี้
ไอ้หมอก ปล่อยเขา ปล่อยคนลับแลไป มึงมาจับตัวกูไปนี่ไอ้หมอก พี่น้อง มันทำของแล้ว มันทำของใส่คนลับแล มันจับคนลับแลมาที่นี่ มันจะเอาตะกรุดจากผม ไอ้หมอก ตะกรุดมาอยู่ที่กู
มึงต้องไปหามา มึง กับคนของมึง เป็นคนมาแย่งไปจากมือกู
ฮะ
กูทำทุกทางเพื่อให้ตะกรุดขึ้นมา มึงไปหาตะกรุดมาให้กู กูส่งตีน มึงทำอะไรมันไม่ได้ มึงไปเอามาให้กู
พี่น้อง ไอ้หมอกไม่ยอมปล่อยคนลับแลจริงๆ
มึงไม่ตาย
ผมไม่มีทางเลือก
ว่าวันนี้มึงตาย
ผม
ตายคามือกูแน่
ต้อง
แค่นี้
ให้ผู้ทรงศีล เอาตะกรุดมาให้ผมก่อน
มึง
ไม่งั้น
อยากรอดชีวิต ก็ให้มันเอามาให้กู
คนลับแลไม่น่ารอด
เข้าใจไหม นะ
ไอ้หมอก มึงทำเกินไปแล้วนะไอ้หมอก มันมากบดานที่นี่พี่น้อง
มึง มึงชักช้า ชีวิตในหานี้มันสั้นลงเรื่อยๆ เดินไปก่อน
ไอ้หมอก ถือว่ากูขอ ปล่อยซะเถอะ ปล่อยคนลับแล กูขอมึงเถอะ
อยากรอดตายไหม มึงให้อาจารย์มึงเอามาให้กู เอากดมาให้กู
พี่น้อง ผมคงต้องจัดการมันเด็ดขาดแล้ว ไอ้หมอกมันไม่ยอมปล่อยจริงๆ ไอ้หมอก
เอามาเลย
ให้กูต้องลงมือกับมึงใช่ไหม ได้ กูจะสั่งสอนมึงไอ้หมอก พี่น้อง ผมมึงยอม สละคนลับแลนะ ไอ้หมอก มึงไม่ยอมพูดกับกูดีๆใช่ไหม
มึงจะทำอะไรมึงคิดดีๆ ตกอยู่ในกำมือกูแล้ว ต้องมากูหักคอมัน
ไอ้หมอก มึงไป
เข้ามามันตาย
ไอ้หมอก ไปมึงไป ไอ้หมอก
มึงถอยออกไป ถอยออกไป
ไอ้หมอก ไป
มึงถอยออกไป
มึงจับตัวกูไป
ถอยออกไป
เราบอกกูต่อเยอะ โอ้โหเยอะ เออ เอามึงไป ไอ้บอก
เยอะกับมึง
บอกไอ้บ้า บอกมึงจะไปไหน ไอ้บ้า มึงมาลูกวะ
ช่วยข้าด้วย
บอก
ช่วยข้าด้วย ข้าช่วยข้าด้วย
ไหวไหม เราไหวไหม ไหนดูสิ เอา เอา
ข้าไปข้า
จะไปเจอเจ้าได้ไง
ข้าเป็นการออกดู พื้นที่ คือลาดตระเวน
เราเป็นองครักษ์คนลับแลใช่ไหม
ไม่
พี่น้อง ตอนนี้ ช่วยคนลับแลได้แล้ว ไอ้หมอกมันหนีไปได้
ก็ นำเรื่องนี้ไปบอกพระราชา ให้พวกองครักษ์ระวังตัวกันไว้
ลุกขึ้นมา ข้าไปส่งเจ้าที่เมืองลับแลก่อน ลุกขึ้นมาไหวไหม มา ลงดีๆ ระวังล้ม ตามข้ามา ไหวไหม อดทนก่อน ข้าพาเจ้าไปส่งที่เมืองลับแล แล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ไอ้หมอกมันยังลอยนวลอยู่ มา ไหวไหมองครักษ์
ไหว ไหว
ตามมา เออ จะไหวไหม พี่น้อง ตอนนี้ ผมช่วยองครักษ์ไว้ได้ แต่ไอ้หมอก มันหนีขึ้นเขาไปแล้ว ไม่รู้ มันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ มันไปทางโน้นพี่น้อง ผมต้องขออภัยนะ ถ้า ทำตรงไหนไม่ได้ตรงไม่ดี หรือ ผมจับไอ้หมอกไม่ได้ ผมต้องเอาชีวิตของคนลับแลไว้ก่อน ไอ้หมอก มึงไม่รอดแน่ไอ้หมอก